บายนี้นะทุกคนมีนน้เนาะมาพบกับซองอ่ามิสเตอร์พอนไม่ดุไม่ก่ายเน,นี่ยเนาะสำรักบินนี้เนาะโอ้เสียงโวโหูมันยังนอนอยากเป็นบัสนหน่นึงโมเนนมนต์โควิดเพราะว่าไปตากฝนมาไปเหี้ยนเลยฝนตกนักมาได้แต่ตากฝนมามาเดินๆ,ๆมิสเตอร์พอนมาอัดคลิปอัดยังเลยเออไม่อยากนอนบอกบอกเลยทุกคนอยากนอนเพิ่มเมบินน,นี่กันะจะมาดินคิดตายฟังว่ามิสเตอร์พอน ตีนต้นตีได้น้อยนึงเนาะดิ้งฮิตตาโนยนี่แหละตามิสเตอร์พรเองผักแห้งเป็นเนี่อ่าตามเคยทุกคนเนาะพบกับสองมิสเตอร์พอนกับไม่ได้ความูลข้อมูลเสริมข้อมูลตะกเพหเนาะขี้หม่ในจักหน่อยสหรับคลิปเข้ากับบันไดด้งอ่าประมาณสองหมื่นแล้วเนาะเพราะว่าค่าเบียากข้าค่าเฮียนเนี่ยเฮียนลายสองนี่แหละบวกกับฝนตกแน่เนาะ พยุเข,ขานี่ก็เลยบอได้ท้ายคลิปต้องบอกก่อนว่าพิสเตอร์พอเนี่เพียนกีตาร์มาจากจากนอกเพื่อนตอกตางม,มาเทศมาทุกคนลองมาฟังเหมองเน,นาะบาสเสียงกีตาร์นอกจากการเทียนมาถึงเก่าปีว่ามันมันสำในมวนสำในนะครับกินใจสำในนะล,ลองมาฟังเหมิงเน,นาะมวนมาทุกคนโอ้เว,วทหนิมเนาะ เออเอ่ะอ,อ่ะแล้จะดินนะทุกคนเดี๋ยวจะมาหออเนาะทุกคนเพาะว่าจะดีดดิจิดจะดีไปเป็นเพลงเป็นเพลงนะคสำหรับไหลก่ะหองตามน้ำนาะทุกคน เป็นยังไงสำหรับสเต็ปการดินคิตตา้อ,องมนะิสเตอร์พอนหลังจากที่เฮียนมาประมาณเก่าปีนะเป็นยนังไงกคนลองคอมเมนต์เบืองนอมามัน้อมันเทศสนยนะัยมันเก่าสมนะัยมาอ่าซีมือสมนีเนาะตามหาไปรดินคอนเสิร์ตให้อยู่ต่างประเทศยังไหนบอนะแถวอเมริกาอยลองนอคอมเมนต์เบืองนอมิสเ <laughs> นะตอร์พอนเนาะซื้อมาประมาณ700เจ็ดร้อยเหรียญนะฮอนจาก เมกาเนี่ยโมกเกินอ่าเนาะสำหรับคลิปของมิสเตอร์พอนก็จะเดินทางมาถึงค่ะนาทีสุดท้ายนะสำหรับคลิปนี้เนะาะฝากทุกคนคอมเมนต์เนาะสำหรับทำในบาจาได้ทีมันวสุภาสำหรับคลิปนี้เนาะก็จะจบลงแล้วเพียงเท่านี้นะทุกคนเป็นยังไงกับฝากคอมเมนต์ไว้น้อทุกคนนะมาอยากเห็นคลิปยังคลิปยังเน,ะนะาะฝากกันเข้ามา ๋อขามาแล้วี๋ยวแล้วสองมิสเตอร์พรจะจัดแขงเนาะตามที่คำขอ,อทานผู้ชมเอาไว้เอฟซีเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวมิสเตอร์พรจะขอลาไปก่อนเนาะสำหรับคอนเทนต์คลิปเมือนี้เนาะบ๊ายบาย